วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง จากวังไกลกังวลอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไปยังบริเวณน้ำตกป่าละอู ทอดพระเนตรความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าที่ยังคงความเขียวชอุ่ม เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด และเป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญที่หล่อเลี้ยงชาวอำเภอหัวหิน และอำเภอปราณบุรี โอกาสนี้ทรงให้อาหารปลาพลวง ปลาพื้นถิ่นที่อาศัยอยู่บริเวณน้ำตก แล้วทรงปล่อยพันธุ์ไก่ฟ้าหลังเทาแข้งแดง สิบ ตัว ไก่ป่าตุ้มหูแดง สิบเก้า ตัว นกปรอดหัวโขน ยี่สิบเก้า ตัว และเม่นแผงคอยาวอีก สี่ ตัว น้ำตกป่าละอูเป็นน้ำตกขนาดใหญ่สูง สิบห้า ชั้น มีพื้นที่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน มีหน่วยพิทักษ์อุทยานน้ำตกป่าละอูของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเป็นผู้ดูแล น้ำตกแห่งนี้มีน้ำไหลลดหลั่นลงมาเป็นทางยาวสวยงามตลอดทั้งปี แบ่งเป็นสองส่วนคือ น้ำตกป่าละอูใหญ่และน้ำตกป่าละอูน้อย ชั้นที่ หนึ่งถึงสาม เหมาะสำหรับการเล่นน้ำ ส่วนชั้นที่สูงขึ้นไปต้องปีนป่ายไปตามโขดหินสูงชัน น้ำตกชั้นที่สวยที่สุดคือชั้นที่เจ็ด ซึ่งมีแอ่งน้ำใหญ่อยู่ท่ามกลางป่าไม้ที่เขียวชอุ่มช่วงเวลาที่เหมาะแก่การศึกษาธรรมชาติบริเวณน้ำตกป่าละอู จะอยู่ระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนเมษายน เนื่องจากมีอากาศเย็นสบาย ด้วยสภาพธรรมชาติที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ ทำให้น้ำตกป่าละอูเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าหายากจำนวนมาก เช่น ช้างป่า กระทิง เสือดาว เลียงผา ผสมเสร็จเป็นต้น รวมทั้งนกหายาก เช่น นกขุนแผนหัวแดง นกหัวขวานใหญ่สีเทา ในช่วงเดือนเมษายนถึงกรกฎาคม อาจเห็นผีเสื้อเป็นฝูงอยู่ตามโป่งตามลำธาร เพราะอุดมไปด้วยธาตุอาหารที่ผีเสื้อต้องการ จุดดูผีเสื้อที่สำคัญคือสะพานข้ามห้วยชลนาถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประทับอยู่ณบริเวณน้ำตกแห่งนี้เป็นเวลากว่าครึ่งชั่วโมง จึงได้เสด็จพระราชดำเนินกลับไปประทับณวังไกลกังวลอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที